No.
No ว่าสั้น No เสยว่าสั้น What? Oh my god ถามว่าจำอหย่างได้บ่ No ว่าสั้น โอ้ยมือเจ้าเอ๋ยอันเป็นแบบมันบ่เป็นตาศูนย์ได้จังไหนนี่เอา
Huh?
วังเป็นหยังขาวยาขายาวเป็นว่าเสาไฟฟ้าจำอะไรได้ไหม No แม่หนูมีโรคประจำตัวสามารถกินโกโก้ได้บ่ถ้าคุณกินโกโก้ยี่ห้ออื่นได้ กินของนางบีได้คือกัน Someone said you หล่อมาก you หล่อมากโอ้ยอยากอายเวลามีคนบอกว่าหล่อโอ้ยอยากอาย อยากอายเออเข้ามา Today, you know what Stick he said?
What?
He said when you come back from the school, I had to ask you all the thing that you've been study. นั่งดีๆ They will see you หัวคอย
No, not.
You know what does that mean?
Yeah.
<laughs> เอา <laughs> พอคำจังสิมึงคือจำได้ เอาขาลงดีๆ
What?
Put your ขา down เอามาทั้งพี่ แม่อุตส่าห์มาหา โอ้ยอยากอายว่าสันแม่อุตส่าห์มาหาแหม
Oh.
มาพี่ Come here, come พี่เร็วๆ and go get ready your bag เด้
I don't. You want me to come over to you, but also get my bag ready?
Just come here for 1 minute or 2 minutes and that's it. I gonna let you go. But บุหยับมาพี่มาพี่มาพี่เร็วๆนี่
Oh, come here.
แฟนๆ want to see you.
Come here.
No, because the light is so bright.
I can barely move.
Oh my God, they said you're so handsome. อยากอายเด้ Oh my God. Someone said, can they flirt on you?
Huh?
Someone said, can they flirt on you?
No.
เพิ่นอยากอาย อย่าเห็ดมันเสียงดัง See, they said handsome มาก
Oh, jacket hurts.
Jacket hurt?
Yeah.
Oh, you don't bend yourself on me then.
No, you like pulled me and then it went like that.
พวนน่ะพวนน่ะว้าวน้องมาเจอไอสติ๊กไปใส่ไอสติ๊กไปโรงพยาบาลค่ะ Call stick when he gonna come back. Give me the phone. สวัสดีค่ะ เดี๋ยวมื้ออื่นที่ได้ไป
ไปกินแกงจุกแตงกวากับปลาร้าสับ
ฮะ
ไปกินจุกแตงกวากับปลาร้าสับ
เจสสิก้าเหรอ จุกแตงกวากับปลาร้าสับเป็นแต่ย่านเนาะ กินนี่ยังกินเป็นแต่ย่านแฮงเดี๋ยวโทรหา